สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮาครับผม มื้อนี้แอดบ่ได้ไปตามหาแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากพี่ฝากน้องครับผม เพราะว่าแอดยังอยู่ในช่วงของการพักผ่อน <laughs> เอาแฮงอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดกับข้าวครับผม นี่ครับ ไปตลาดมาได้เห็ด เห็ดอีหยังแหน่บุล่ะ พี่น้อง FC ถ้าได้ฮู้จักว่าเป็นเห็ดอีหยังก็คอมเมนต์มาบอกข้างล่างได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ถือเอาเป็นว่าเห็ดรวมๆแล้วกันครับพี่น้อง แล้วก็ไปได้ใบอันนี้ครับผม ใบผักสมลมเนาะ บ้านเฮาเอิ้น ได้มาจากริมทางครับพี่น้องครับ อยู่ <laughs> แถวหัวห้าวเขาเจ้าแหละ เห็นก็เด็ดมาครับผม เป็นรสชาติมันสิออกเปรี้ยวๆจักหน่อยครับผม เอามาแกงใส่เห็ดก็สิพอดีกันครับผม แล้วก็ได้หมากพริกหน่วยมาครับผม ก็สิไปเฮ็ดกับข้าว นี่แหละครับ เมนูมื้อนี้ครับผมพี่น้อง ก็สิเป็นแกงเห็ดนี่แหละครับ เห็ดรวมๆนี่นะครับ นี่ไปได้หน่อไม้มาพร้อมครับพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อนี้อาจจะบ่ทันได้เฮ็ดดอกหน่อไม้ สิเฮ็ดอันนี้ก่อนครับ ก็ไปติดตามเบิ่งครับพี่น้องครับผมว่าแกงออกมาแล้วมันสิเป็นจั่งใดครับ ก่อนอื่นเฮาต้องเอาเห็ดไปล้างก่อนครับผม ครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นเฮาก็จะเอาเห็ดมาล้างซะก่อนครับผม มาซ่อมมาแซมครับ ตัดส่วนที่เฮาบ่ต้องการออกซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งว่าเมนูของเฮามื้อนี้สิเป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ แกงเห็ดครับผม มันมีเห็ดอีหยังแหน่พี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับ สำหรับคนที่ฮู้ว่า <laughs> อันใดเห็ดเป็นอันใด สำหรับแอดก็บ่ค่อยมีความรู้เรื่องเห็ดปานใดครับผม ก็เห็นเห็ดรวมๆก็เอิ้นว่าเห็ดรวมๆเอาแล้วกันครับ การล้างเห็ดก็สิใช้เวลาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าล้างบ่สะอาดนี่ กลิ่นมันสิหยาแข้วครับพี่น้องครับ <laughs> ครับนี่ อันนี้เห็ดอิหยังครับพี่น้องนี่ เขาเอิ้นเห็ดอิหยังครับนี่ มันเห็ดหยังเนาะ เห็ดถ่านบ่หือ น่าสิเป็นเห็ดถ่านครับพี่น้องอันนั้น นี่ครับ
เห็ดหน้าดำ
เห็ดหน้าดำ <laughs> ให้พี่น้องท่านใดฮู้ว่าเห็ดชนิดนี้ครับ อันดอกใหญ่ๆนี่มันเห็ดอิหยังนี่ คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ไปเก็บมาจากตลาดครับผม <laughs> นี่ครับ วิธีการล้าง ค่อยๆตัดออกแบบนี้ครับผม ผมก็ล้างบ่เป็นดอก ให้แม่บ้านเพิ่นล้างครับ <laughs> ก็สิให้เพิ่นแกงนำมันล่ะ เว้าอยู่นี่ก็ได้ ครับ หลังจากนั้นเฮาตัดแข้งตัดขา ตัดเอาส่วนที่บ่ต้องการออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เฮาก็จะเอาไปแช่น้ำไปก่อนเนาะพี่น้อง
แช่น้ำเกลือก่อน
แช่น้ำเกลือเด้อพี่น้อง แช่น้ำใส่เกลือไว้นำ เพื่อให้ดิน ให้เศษดินเศษหยังที่มันติดมากับเห็ดครับ ให้มันออกครับผม ครับ เกลือน้ำใส่ ใส่เกลือนำพี่น้อง นี่ เฮาก็สิแช่ไว้จักหน่อยครับ จักโดนเติบครับพี่น้อง ให้ดินมันนั่นที่มันเกาะให้มันละลายออกครับผม เวลาไปแกงมันสิได้บ่หยาแข้วครับพี่น้อง <laughs> เอาแช่ไว้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ จั่งมาเบิ่งกันอีกรอบครับผม หลังจากที่แช่ไว้แล้ว ครับพี่น้อง ระหว่างที่เฮารอให้ดินที่แช่ไว้ แช่เห็ดไว้นี่ให้มันออก เฮาก็มาล้างผักก่อนครับพี่น้อง ซ่อมผัก เพื่อในการที่เอาไว้ใส่กับเห็ดนะครับ แล้วก็มาเด็ดผักซะก่อน นี่ครับพี่น้อง
ยกนะ ยกกะละมังขึ้นให้หน่อย
ครับผมพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาเห็ดไปแช่แล้ว บัดนี้เฮามาล้างครับผม ล้างออกมาแล้วครับพี่น้อง เอามาพักให้มันสะเด็ดน้ำก่อนครับพี่น้อง เห็ดก็สะอาดแล้วครับ พร้อมที่สิเอาไปประกอบอาหารแล้วครับผม สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องของเฮาครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ ฝากกดติดตามไว้ครับผม จะได้บ่พลาดสาระดีๆจากทางช่องของเฮาครับผม สำหรับ FC ท่านใดที่รอแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลก็อดใจรอแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ช่วงนี้แอดอยู่ในช่วงระหว่างการพักผ่อนอยู่ครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ สำหรับไอ้แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล คลิปนี้เฮามาเฮ็ดกับข้าวกินกันก่อนครับพี่น้องครับ ระหว่างนี้เฮาก็เอาเห็ดไปแกงก่อนครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาเอาเห็ดมาแกงครับพี่น้องครับ ก็บ่ได้ใส่หยังหลายครับพี่น้องครับ ตำบักพริกใส่กับน้ำยานาง ก็ใส่น้ำปลาร้าซื่อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็นี่ครับ เตาอาจจะบ่สวยงามจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เพราะผ่านการใช้งานมาสมบุกสมบันซะเหลือเกิน นี่ครับ เฮาก็รอให้มันเดือดฟดบุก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 จักหน่อยครับผม ครับพี่น้องครับ ตอนนี้แกงเห็ดของเฮาก็เดือดบุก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 แล้วครับพี่น้องครับ โอ้ สักครู่หนึ่งเฮาก็จะได้ชิมลิ้มลองรสชาติของแกงเห็ดเฮาแล้วครับ ว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใดครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ให้มันเดือดไปสักพักหนึ่งก่อนครับพี่น้องครับ โอ้ เดือดแฮงขนาด แกงเห็ดครับผม แกงเห็ดใส่น้ำยานางครับพี่น้อง แกงเสร็จแล้วก็ต้องมาซิมลองเบิ่งครับผม ว่ามันจะแซ่บหรือมันสิเป็นแนวใด ลองไปเบิ่งกันครับ ระหว่างนี้เฮาก็ตักฟองมันออกครับพี่น้องครับ แกงเห็ดใส่น้ำยานางมันก็สิเป็นน้ำดำๆจั่งซี้แหละครับพี่น้องครับ โอ้ เดือดแฮงขนาดครับพี่น้องครับ ก็สิเป็นเห็ดรวมๆครับ มีเห็ดเผิ้งนำครับพี่น้องครับ แล้วก็เห็ดอีหยังหลายอย่างครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ
ชิมเหมือนกันได้
แม่บ้านไปซิมเบิ่งก่อนครับผม เบิ่งทัพพีก็รู้ครับว่าผ่านการใช้งานมาขนาดใด <laughs> เป็นไดแซ่บบ่
แซ่บแล้ว
โอเคแซ่บแล้วว่าซั่นครับพี่น้อง
รอไปใส่ส้ม
รอตอนมันสุกแล้วเราก็ใส่อันใบหยังก็คือใบส้มลมครับพี่น้องครับ ใบส้มลมกับผักอีตู่ลงไป ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ระหว่างนี้ก็รอให้เห็ดมันสุกก่อนครับผม ให้มันเดือดปุ๊บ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 ไปจั่งซี้ละ <laughs>
หากระแป้งไม่เจอ กระแป้งมาใส่
นี่ครับ คนๆ แล้วมันก็สิดูน่ากินครับพี่น้องครับ นี่ ผ่อนไฟลงเบิ่งหั่น ว่าหั่นมันเดือดแฮงโพด เบิ่งทรงใกล้สิสุกแล้วครับพี่น้องครับ อีกสักแป๊บหนึ่งครับผม
ใส่ผักเปรี้ยวลงหน่อย เปรี้ยวลงหน่อยก่อน
นี่ครับ
ขั้นตอนสุดท้าย
นี่ครับ ผักใส่ลงไปครับ โอ้ย ผักใบส้มลมครับพี่น้อง นี่ละสูตรเด็ดเลยครับ ส้มๆ นัวๆ ครับพี่น้องครับ นี่ ใส่ผักลงไปแล้วก็ปล่อยมันเดือดไปสักพักหนึ่งครับพี่น้องครับ ให้ความส้มมันออก มันสิได้รสชาติกลมกล่อมครับพี่น้องครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับผม สำหรับทางช่องของเราครับผม เพื่อสิได้บ่พลาด <laughs> ขออภัยครับพี่น้อง <laughs> เพื่อสิได้บ่พลาดสาระดีๆ จากทางช่องของเราครับผม เว้าไปเว้ามากะลิ้นพันแล้วพี่น้อง ทรงหิวข้าวแล้วแหม นี่ครับ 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 เห็ดครับผม โอ้ย นี่ครับ นี่ เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง ปล่อยมันเดือดสักแป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับผมพี่น้อง สุกแล้วมันก็เป็นจั่งซี้ครับ นี่ครับ โอ้ ก็แซ่บขนาดครับพี่น้อง หอมแล้วครับ ใส่ผักอีตู่ ใส่ใบส้มลมลงไปแล้ว หอมครับพี่น้อง บัดนี้ เป็นตาแซ่บครับผม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ บัดนี้เฮาสิเอาไปเทใส่ชามใบใหญ่ๆเลยครับ โอเคครับผม ไปติดตามรับชมนำกันครับผม ครับผมพี่น้อง แกงเห็ดของเฮาเป็นอันเสร็จสิ้นครับผม เทลงใส่ชามใบใหญ่ๆเลยครับผม นี่ครับ แล้วแล้วครับพี่น้อง โอ้ ตาแซ่บขนาดครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นนึ่งเห็ดครับพี่น้องครับผม
สองเมนู
ได้สองเมนูครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ กับแจ่ว แจ่วหมากพริกไอ้
เขียว
หมากพริกเขียวๆ ไอ้ที่มันเผ็ดๆ ไหมพี่น้อง เขาเอิ้นพริกหยัง พริกกะเหรี่ยงบ่ครับ นั่นแหละครับ เผ็ดๆครับ เฮ็ดส้มๆมากินกับนี่ครับ กับไอ้นึ่งเห็ดครับผม ถ่ายพี่น้องเบิ่งชัดๆครับผม นี่ครับ นี่นะครับ เมนูสำหรับมื้อนี้ครับผม แกงเห็ดกับนึ่งเห็ดกับแจ่วครับผม พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ เอา คลิปนี้ก็เชิญแซ่บนำกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับผม ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อพี่น้อง มากินนำกันครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับไอ้ FC ที่ติดตามแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไว้รอชมคลิปหน้าครับผม จะไปติดตามมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งแกงเห็ดกับ <laughs> นึ่งเห็ดไปก่อนครับผม มากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับผม โชคๆ หมานๆครับผม เฮงๆ รวยๆครับ สวัสดีครับผม